นายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่ห้องประชุมศรีวิชัยชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ในห้วงระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งได้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ของทางภาคใต้ตอนบนค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารในสังกัดกระทรวงต่างๆหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมประชุมนะคะโอกาสนี้ค่ะมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรพัทลุงและจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมประชุมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อรายงานสถานการณ์ และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในแต่ละจังหวัดอีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนครทุกท่านนะคะ เห็นกันไหมข้างหลังเห็นกันเปล่า ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีนะคะมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะเมื่อกี้นี้เข้าไปในนั้นนะคะทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะได้รับจากรองผู้ว่ามานะคะว่าถ้าฝนไม่ตกเพิ่มเนี่ยพรุ่งนี้ตอนประมาณทุ่มหนึ่งน้ำจะถูกผันออกหมดแล้วนะคะก็ขอตบมือแสดงความดีใจด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับความอดทนแล้วก็รอยยิ้มนะคะทุกท่านนะคะอย่าลืมไปลงชื่อลงทะเบียนนะคะที่เทศบาลเพื่อเอาเงินเยียวยา 9,000 บาทนะคะ ใครไม่ลงชื่อไม่ได้รับเงินเยียวยาอันนี้ไม่รู้ด้วยนะอย่าลืมลงชื่อนะคะก็เตือนกันนะเพื่อนบ้านก็เตือนกันด้วยนะคะ
ค่ะจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีและคณะค่ะก็ได้นั่งเรือมอบข้าวกล่องและถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในชุมชนวัดท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะที่บริเวณถนนท่าโพซอยพัฒนาการคูขวาง 10 ตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชมอบถุงยังชีพและผ้าอ้อมสำเร็จแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยในเขตชุมชนวัดท่าโพจำนวน 1,000 ชุดได้ลงเรือท้องแบนค่ะเพื่อนำข้าวกล่องและถุงยังชีพไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยที่มีระดับน้ำท่วมขังสูงและไม่สามารถออกมารับถุงยังชีพได้กำชับส่วนราชการเร่งฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภคเพื่อประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขหลังสถานการณ์คลี่คลายค่ะ
จากนั้นค่ะท่านนายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมและเยี่ยมให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบภัย พร้อมกับ มอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายธีรุสุภวิบูลย์ผล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี และส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ ท่ามกลางพี่น้องประชาชนที่มารอพบนายกรัฐมนตรีนับพันคน ที่ศาลาประชาคมอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี และร่วมกันมอบถุงยังชีพค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ได้มีการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาต้อนรับอย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะเดินไปพูดคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.รวมไปถึงส่วนราชการที่มาออกบูธให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งการบริการทางการแพทย์ อาชีพ และการซ่อมแซม เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงยานพาหนะ และเครื่องจักรกลการเกษตร และได้มีการเน้นย้ำเงินช่วยเหลือภัยพิบัติฉุกเฉินครัวเรือนละ 9,000 บาท จะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนทุกครัวเรือนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะและขณะเดียวกันค่ะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนางสาวสปิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะนะคะก็ได้เดินทางไปยังศาลาประชาคมอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยโดยมีนายธีรุสุภวิบูลย์ผลรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนให้การต้อนรับค่ะ
ทั้งนี้นะคะนายอนุทินได้กล่าวว่าการได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอกาญจนดิษฐ์เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายได้โดยเร็ว ซึ่งทางอำเภอกาญจนดิษฐ์ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากอุทกภัยในครั้งนี้ และจะหาวิธีการดำเนินการป้องกันปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้อยที่สุด โดยทางรัฐบาลให้ความห่วงใยนะคะโดยการช่วยเหลือและดูแลพี่น้องประชาชนจากการเยียวยาความเสียหายครัวเรือนละ 9,000 บาททุกครัวเรือนอย่างรวดเร็ว อีกทั้งทางรัฐบาลยังได้นำถุงยังชีพมามอบให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังบ้านง่ามหยวน ตำบลตะเคียนทอง อำเภอกาญจนดิษฐ์เพื่อเป็นการพบปะและพูดคุยเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นภารกิจนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองแล้วก็รวมไปถึงคณะรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่ส่งความห่วงใยค่ะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอย่างที่ท่านนายกได้พูดนะคะว่าใครที่ยังไม่ลงทะเบียน
ค่ะ
9,000 บาทนะคะก็สามารถรีบไปลงทะเบียนได้เลยแล้วก็เงิน
ค่ะ
9,000 บาทถึงมือพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ